โอ้ชีวิต คิดจะไหน ใครหนอใครลิขิต ประกาศสิทธิ์ ของศิวะหรือของพระพรหมเจ้า บ้างกำเนิดเกิดมา พอลืมตามองโลกบ้างมีโชคบ้างอับโชคมีโศกโศกปนเศร้า แต่จอมนราพิสุทธิ์ ท่านสอนพุทธบริษัท เป็นธรรมะปรมัตถ์ อ้างถึงอำนาจกรรมเก่า ว่ากุศลธรรมา มนุษย์เกิดมามีสุข อกุศลา พาให้ทุกข์ดังไฟที่ลุกรุมเร้า บ้างกึ่งดีกึ่งชั่วเพราะตัวของตัวมัววุ่น สร้างทั้งบุญทั้งบาปเหมือนดำที่ฉาบด้วยขาว ผมมิใช่บัณฑิต อันมีจิตสิเนหา ที่จะเป็นมรรคเทศนามาเจรจายั่วเย้า จึงตั้งศรัทธาสาธก เรื่องยาจกยากจน มีตากับยายสองคนปลูกบ้านอยู่บนเชิงเขา แต่เลี้ยงแม่ไต่ปิวมีลูกอยู่เจ็ดตัว เช้าก็ออกริมรั้วจิกกินเม็ดถั่วเม็ดข้าว เวลามีเหี่ยวเฉียวโฉบ สิแม่ก็ออกปีกอุ้มกลางสองปีกออกคมพาโลกทั้งกลมเข้าเล้าแม่ไต่จะปลอบขวัญลูกเสียงคลุกคลุกปลบขวัญโลกตอบเจี๊ยบเจี๊ยบเสียงลั่นทั้งครั้งที่ขวัญเขย่า แล้วเขี่ยข้าวออกเผื่อต่างหวีเหยือกออกให้ โลกไตแม่ไตไร้ทุกข์สิไม่มีสุขใดเข้าถึงคราวจะสิ้นชีวิต เมื่อใกล้อาทิตย์อัสดง มีภิกษุหนึ่งองค์เดินออกจากดงชายเขา ธุดงค์เดียวดอนดันเห็นสายันสมัย หยุดกลางขดคลันทันใดหลังบ้านตายายเมื่อเฒ่า อยากรู้เรื่องต่อก็ต้อง เปิดหน้าสองฟังเอา